สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ ## EP ที่ 595 ค่ะ น่าจะเป็นข่าวรอบสุดท้ายแล้วแหละสำหรับเรื่องราวของคู่รักคู่นี้แน็กชาลีกับกามินค่ะ ที่ล่าสุดฝ่ายแน็กได้ออกมาไลฟ์พูดถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองว่าตอนนี้แยกกันอยู่แล้ว ไม่ได้คุยกันมา 2 สัปดาห์แล้ว ส่วนแฟนคลับก็ไม่พอใจกามินเป็นอย่างมากไล่ถล่มกันรัวๆ แถมยังมีข่าวลืออีกว่าเธอเนี่ยเอาเงินที่ได้จากแน็กไปซื้อรถสปอร์ตซื้อบ้านใหม่อยู่กับแฟนที่เกาหลี และตอนนี้เธอยังท้องอีกต่างหากแล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงทำไมมีข่าวว่าแน็กชาลีหมดตัวฝั่งกามินได้ออกมาชี้แจงอะไรบ้างไหมเราก็ไปฟังทั้งหมดกันในแฮชแท็กชาลีกามินภาคจบละมั้งเกริ่นเรื่องราวกันก่อนนะคะ ก็คือหนุ่มแน็กชาลีเนี่ยได้ไปถูกใจสาวเกาหลีใน TikTok Live คนหนึ่งชื่อว่ากามิน แล้วก็แวะไปดูเธอบ่อยๆค่ะ แวะไปดูบ่อยๆไม่พอยังบอกให้แฟนๆของตัวเองเนี่ยไปดูเธอบ่อยๆ ไปให้กำลังใจเธอกันบ่อยๆด้วย จากนั้นทั้งสองก็สนิทสนมกันมากขึ้นค่ะ มีไลฟ์ร่วมกันกลายเป็นคู่จิ้น จนในที่สุดกามินก็ได้บินมาเจอหนุ่มแน็กที่ไทยนะคะ พอมาไทยทั้งคู่ก็ได้ออกงานคู่กันฉ่ำเลยค่ะ ทางแน็กมีการเรียกกามินว่าเมียด้วยนะ และหลังจากนั้นกามินก็บินกลับเกาหลีไปค่ะ โดยอ้างว่ากลับไปทำงาน 2 วันหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เงียบหายกันไปค่ะ จนกระทั่งมีวันวันหนึ่งที่แน็กเนี่ยไลฟ์อยู่กับเพื่อนส่วนกามินไลฟ์อยู่คนเดียว กามินบอกว่าคิดถึงชาลี แฟนคลับก็เลยไปตามแน็กชาลีให้นะคะ บอกว่าเนี่ยไปหากามินหน่อย กามินเขาบอกว่าคิดถึงชาลีนะ แต่หนุ่มแน็กกลับหัวเสียค่ะ และหลังจากนั้นก็มีไลฟ์ออกมาว่ากามินต่างหากที่เป็นคนไม่ยอมคุยกับตน ตนทักไปรอเป็นวันก็ไม่ตอบ แต่มาเรียกในไลฟ์คืออะไร คือถ้าคิดถึงกันจริงๆ เรียกกันในไลน์หรือกาเกาก็ได้ ถึงตอนนี้แฟนคลับหลายคนก็หันไปสาบกามินแทนค่ะว่าเออมันก็จริงเนาะว่าจริงๆเขาไปเรียกกันหลังไมค์ก็ได้ แต่ที่เขาต้องมาเรียกหน้าไมค์อ่ะเพื่อที่กามินจะได้ของขวัญไง อันนี้เป็นการมาหลอกหนุ่มแน็กเพื่อโกยเงินใช่ไหมล่ะ หลายคนก็เห็นตรงกันค่ะว่าหนุ่มแน็กเนี่ยน่าจะโดนสาวกามินหลอกแล้วนะ แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่าจริงๆสาวกามินก็ไม่เคยให้สถานะอะไรกับแน็กนะแล้วแน็กจะมาเรียกร้องได้ยังไงอะดราม่าก็จบประมาณนี้ค่ะ ทิ้งให้คนดูเข้าใจอยู่อย่างนั้นประมาณสัก 2 สัปดาห์มั้ง จากนั้นค่ะ ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมหนุ่มแน็กก็ยิ้มล่าออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้เขาคบกับกามินจริงจังละ กามินก็บินมารับงานที่ไทยรัวๆค่ะ จนถึงขั้นว่าเอเจนซี่ต้นสังกัดของกามินเนี่ยย้ายมาเปิดบริษัทที่ไทยแล้วก็รับสมัครคนไทยเข้าสังกัดไลฟ์ด้วยนะ ตอนที่มาอยู่ไทยถ้าเข้าใจไม่ผิดมันมีวันที่กามินเนี่ยไปอยู่บ้านของหนุ่มแน็กด้วย เข้าสู่ดราม่ารอบปัจจุบันค่ะ ดราม่ามันเริ่มมาจากการไลฟ์สดของหนุ่มแน็กชาลีกลางดึกวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา โดยหนุ่มแน็กพูดถึงความสัมพันธ์กับสาวกามินว่าแยกย้ายกันอยู่ตั้งแต่กามินกลับเกาหลีไปเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนแล้ว ก็คือแยกย้ายจริงๆ ให้เขาได้ทำหลาย ๆ อย่าง สิ่งที่เขาต้องการก็ได้กันไป 7 เดือนที่ผ่านมา มีหลายเรื่องที่ผมต้องออกมารับผิดชอบแทน ออกมารับความกดดันแทนทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิด และตอนนี้จะไม่ยอมรับผิดแทนใครอีกแล้ว พวกคุณจำคำผมไว้อย่าเสียใจ คุณเสียใจ ผมเสียใจผมเป็นร้อยเท่า ผมเสียอะไรอีกมากมาย ผมเอาใจลงไปเล่นจริง ๆ เสียมากกว่าคุณเป็นร้อยเท่ารำคาญคอมเมนต์ที่ถามว่าทำไมผมไม่บินไปเกาหลี ถ้าเขาไม่ได้เชิญจะไปทำไม การเลิกกันครั้งนี้มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยตนรู้สึกเจ็บทุกครั้งที่ได้ยินคำว่าคนไทยหลอกง่าย ใครที่ว่าผมไม่ลูกผู้ชาย คนที่ไม่ลูกผู้ชายน่ะคือพวกคุณเทียบกับผมไม่ได้สักคน ผมกล้าบอกเลยว่าผมต้องเสียสละอะไรหลายอย่าง คุณอยู่แบบผมไม่ได้แน่นอน ย้ำว่าสิ่งที่ทำผมรักจริงครับ ผมทุ่มเทจริงๆ ตอนนี้ขอเวลาทำใจก่อนจะกลับมาทำงานเหมือนเดิม ประกาศชัดขนาดนี้ FC ก็ไปทัวร์ลงกามินยับยับเลยค่ะทำไมถึงทำกับหนุ่มแน็กแบบนี้ที่ผ่านมาเนี่ยกามินการละครใช่ไหม เป็นการทำเพื่อกอบโกยผลประโยชน์อย่างเดียวใช่ไหม กอบโกยคนเดียวยังไม่พอยังลากเอเจนซี่เกาหลีมากอบโกยด้วยอีก ลามไปถึงข่าวว่าพอกามินกลับไปเกาหลีเนี่ยเธอก็ถอยรถสปอร์ตทันทีแล้วก็ถอยบ้านใหม่ทันที รวมถึงเธอเนี่ยมีแฟนอยู่ที่เกาหลีอยู่แล้ว ตอนนี้ท้องอยู่ เรียกได้ว่าสารพัดคำด่าก็คือโยงไปที่สาวกามินหมดค่ะ ส่วนยอดผู้ติดตามของสาวกามินก็ลดลงเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ล่าสุดลดไป10,000คนแล้ว และในขณะที่หนุ่มแน็กไลฟ์เศร้าแทบตายสาวกามินกลับลงคลิปตัวเองเต้นลง TikTok อย่างสนุกสนาน เรื่องนี้ก็ทำเอาหลายคนเดือดกว่าเดิมค่ะ และหลังจากที่มีดราม่าอยู่หลายวันค่ะ ด้านกามินก็มีคนไปถอดข้อความคลิปเสียงคุณกามินที่คุยกับคุณเทพใน Discord พูดถึงดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะ ใจความคือ 1 เรื่องเอเจนซี่ที่มาเปิดในไทย แล้วบอกว่ากามินมีผลประโยชน์ด้วยนั้น อาจเป็นความสัมพันธ์ของ CEO ระหว่างบริษัทที่มีความสัมพันธ์อันดีกับไทย ซึ่งตอนที่จะมาเปิดที่ไทยตัวกามินไม่เคยรู้เรื่องด้วยซ้ำว่าจะมาเปิด 2 เรื่องการตั้งครรภ์จะตั้งครรภ์กับใคร ผู้ชายที่กามินคุยด้วยที่เกาหลีมีแค่ 2 คนก็คือพ่อและพี่ชาย ส่วนเรื่องที่มีแฟนที่เกาหลีก็ไม่จริงเช่นกัน 3. ตอนที่กลับเกาหลีไปกามินนำแต่ของขวัญของ FC และสินค้าที่ได้จากการซื้อในการไลฟ์สดกลับไปเท่านั้น ไม่ได้มีการนำของอย่างอื่นติดตัวไปด้วย 4. เรื่องซื้อรถสปอร์ตซื้อบ้าน ตอนนี้กามินยังใช้รถมือ 2 อยู่เลย ซื้อตั้งแต่เดือนกุมภาแล้ว เป้าหมายของเธอคือการซื้อรถที่ดีกว่านี้ และซื้อบ้านให้พ่อแม่อยู่ทุกวันนี้เลยอยู่อย่างประหยัดมากๆ เพราะว่าตั้งใจเก็บเงินซื้อบ้านใหม่นะ ด้านทีมงานคนสนิทของแน็กชาลีค่ะ ก็ออกมาพูดถึงว่าจริงๆอ่ะตัวกามินเป็นคนน่ารักนะ แต่ตอนนี้จำเป็นมากๆที่ตนเองจะต้องกลับมาอยู่ข้างแน็กชาลีก่อน ตอนนี้บริษัทของแน็กกำลังระส่ำระสายถึงขั้นเชิญทีมงานเข้าไปพูดคุย ดังนั้นวันไหนที่แน็กไลฟ์ขายของอยากให้แฟนๆเข้าไปช่วยเป็นกำลังใจไปกดซื้อของหน่อย ถึงไม่ชอบก็เข้าไปหน่อยเพราะจุดเริ่มต้นของจักรวาลนี้เกิดจากแน็กชาลีคนเดียว ส่วนกามินก็ต้องเลือกที่จะพูดหรือใช้ชีวิตให้มันถูกต้องสมเหตุสมผล เพราะจริงๆกามินก็น่ารัก ยอมรับว่าแน็กชาลีหมดตัวแล้วจริงๆ เพราะคำว่ารักคำเดียวเลย ขอให้ทุกคนช่วยเหลือแน็กชาลีด้วยช่วยกัน support ด้วย ด้านโซเชียลมีเดียคนนอกที่มองเข้าไปอ่ะส่วนใหญ่ก็มองว่ากามินก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยแหละ แต่ว่าด้าน FC ของชาลีกามินมีอีกด้านหนึ่งที่เขามองว่ามันเป็นเรื่องของเอเจนซี่ของกามินหรือเปล่า เพราะถึงแม้ว่ากามินกับแน็กเนี่ยจะไม่ได้กดไลฟ์ IG ให้กันนานแล้วแต่ทั้งสองคนก็ยังคง follow IG กันอยู่นะคะ ที่สำคัญคือภาพต่างๆ ที่เคยถ่ายรูปร่วมกันน่ะก็ไม่ได้ลบไปเลยสักภาพ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายเล่นกันเองหรือถ่ายของโฆษณา ก็ไม่ได้ลบไปเลยสักภาพ จริงๆสองคนนี้เขาอาจจะอะไรกันอยู่ แต่ว่ามันติดปัญหาเรื่องของเอเจนซี่หรือเปล่า พูดถึงข่าวลือเรื่องเอเจนซี่ค่ะ กามินเคยบอกไว้ว่าตัวเองเนี่ยมีสัญญากับเอเจนซี่ TikTok ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของ host TikTok ทั่วไป ทุกครั้งที่มีการแข่ง Big Match เกิดขึ้นน้องบอกเสมอว่าเกรงใจ FC และ MVP เพราะจำเป็นจะต้องแข่งเพราะเอเจนซี่จัดให้มีการแข่ง บางครั้งที่กามินไม่สามารถให้แน็กเอา host เข้ามาได้ เป็นเพราะ host นั้นอยู่ในสัญญา TikTok ของค่ายอื่นก็เลยติดปัญหาจากเอเจนซี่เช่นกัน เอาจริงๆ ตอนแรกเอเจนซี่ไม่ได้อะไรกับกามิน แต่พอแน็กชาลีชวนกามินไปทำงานด้วยแล้วมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาค่ายก็เลยเรียกเก็บค่าตัวกามินนะคะ ใครที่จะทำงานกับกามินเนี่ยต้องจ่ายค่าตัวให้เอเจนซี่ด้วย แล้วก็มีการปรับ rate ค่าจ้างขึ้นด้วย ซึ่งถ้าละเมิดสัญญาก็จะโดนฟ้อง เรื่องนี้ทำให้หนุ่มแน็กไม่พอใจอยู่แล้วค่ะ ตอนแรกที่กามินต้องบินกลับเกาหลีในครั้งแรกก็น่าจะเพราะไปเคลียร์เรื่องสัญญากับเอเจนซี่นี่แหละ ตัวแน็กชาลีก็เลยพยายามดึงกามินออกจากสัญญาที่เขารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับกามินนะ โดยพยายามหางานที่ไทยให้ ซึ่งแรกๆอ่ะเราจะเห็นว่ากระแสชาลีกามินมันดีมากๆ ก็มีงานจ้างมีงานไลฟ์มาเรื่อยๆเนาะ แต่ในช่วงหลังๆ เราแทบจะไม่เห็นงานพวกนี้เลยนะคะ ทางแน็กคงไม่สามารถจ่ายค่าตัวในการร่วมงานกับกามินได้ สุดท้ายกามินก็ต้องเลือกระหว่างย้ายมาทำงานที่ไทย หรืออยู่กับเอเจนซี่ต่อ ซึ่งน้องก็น่าจะเลือกอยู่กับเอเจนซี่ที่เกาหลีต่อค่ะ แต่เรื่องเอเจนซี่เนี่ยมันเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้น มันไม่รู้ว่ามันจริงแท้แค่ไหนนะ แต่ถ้ามันจริงอ่ะการสื่อสารของคุณแน็กก็อาจจะผิดพลาดไปเยอะหน่อยนะคะ จริงๆทั้งคู่อาจจะรักกันอยู่แต่ไปกันไม่ได้ตอนนี้ เพราะว่ากามินเองยังติดสัญญาเรื่องเอเจนซี่อยู่นะ ด้านชาวเน็ตอีกฝั่งที่เขาเป็นทีมกามินเขาก็บอกว่าที่กามินเลิกก็น่าจะเพราะตัวหนุ่มแน็กเองไม่ใช่เหรอ ที่ผ่านมาเวลามีข่าวอะไรอะกามินไม่เคยพูดให้หนุ่มแน็กเสียหายเลยสักครั้ง มีแต่หนุ่มแน็กอะพูดให้กามินเสียหายเอาทัวร์ไปลงฝ่ายหญิงตลอดตั้งแต่เรื่องของเก๋ไก่ละ กามินเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆ ในช่วงเวลาแบบนี้เขาก็น่าจะเลือกงานมากกว่าความรักก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหน เขาก็ต้องอยากยืนได้ด้วยขาของตัวเองมากกว่าไปเกาะผู้ชาย ถ้าย้ายมาอยู่ที่ไทยนั่นหมายความว่าเขาจะต้องอยู่ใต้ร่มเงาของแน็กตลอดเลยนะ แล้วเขาจะไม่สามารถเลิกกับแน็กหรือแยกจากกับแน็กได้เลยไม่งั้นต้องกลับเกาหลีทันที ก็เห็นอยู่ว่าความมั่นคงที่เกาหลีอ่ะมันมั่นคงมากกว่า แล้วชาวเน็ตจะไปถล่มเขาทำไม มีคลิป TikTok คลิปหนึ่งพูดว่าบ้านของแน็กเนี่ยมี CCTV หมด กามินพูดอะไรแน็กรู้เห็นทุกอย่าง แต่เพราะว่ารักเลยไม่พูดไง ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ หลายคนคงรู้สึกว่าจุดนี้เป็นอะไรที่มัน creepy มากเลยเนาะ แบบว่ามันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ นั่นมันชีวิตส่วนตัวนะ หลายคนบอกว่าจริงๆมันดูออกอยู่แล้วว่าเรื่องนี้กามินเขามาทำงานเขาไม่ได้มาตามหาความรัก เป็นหนุ่มแน็กเองต่างหากที่ทุ่มให้เขาหมดหน้าตักไม่ยอมเผื่อใจอะไรเลย ยอมเขาทั้งๆที่มันดูออกตั้งแต่ต้น เรื่องนี้มันเหมือนรู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกหรือเปล่านะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือคลิปสรุปเรื่องราวสรุปดราม่าใน #ชาลีกามินค่ะ ใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเหมือนเดิมนะ และเหมือนเดิมใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ในมี TikTok แล้วนะ TikTok เนี่ยจะทำเป็นดราม่าสั้นๆที่ไม่สามารถเอามาทำเป็นคลิปยาวได้นะคะ ใครสนใจก็ไปติดตามกันได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะ บ๊ายบาย